เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ถ่ายรูปคู่รักวันวาเลนไทน์เนี่ยเขาทำกันยังไงปะเดี๋ยวทำให้ดู ปกติเวลาเพื่อนๆถ่ายรูปคู่ชอบโพสท่าแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมว่ามันดูไม่โอเค ลองนำท่าโพสกับเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ใช้ Portrait Mode หรือภาพถ่ายบุคคล เลือกใช้แสงแบบสตูดิโอเพื่อให้ผิวขาวขึ้น ตั้งค่ารูรับแสงที่ F4 ถ้าเป็น Android ใช้ความเบลอระดับ 3 หรือ 4 นะครับ ให้นายแบบนางแบบของเราหันหลังจับมือกันแบบนี้ แล้วหันหน้ากลับมามองกล้อง กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ ดีกว่าแบบเดิมไหมครับ มุมที่ 2 ให้นายแบบนางแบบนั่งแบบนี้นะครับ ทั้งคู่ไขว่ห้างและนั่งมองหน้ากัน ถ้าจับมือกันก็จะน่ารักไปอีกแบบนะครับ กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ เป็นธรรมชาติกว่าแบบเดิมเยอะเลยครับ มุมสุดท้ายห้ามพลาด คู่รักดาราชอบใช้มุมนี้ครับ ให้ผู้ชายจับมือผู้หญิงในมุมแบบนี้ตากล้องถ่ายบริเวณต้นแขนผู้ชายนะครับ และนี่คือรูปที่ได้ ถ้าใครยังโสดขอให้เจอเนื้อคู่กันในคอมเมนต์นะครับ
ความรู้ดีๆ มีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป